วันนี้ชวนGUจังจะพาเพื่อนๆไปชมปราสาทหินที่หนึ่งของจังหวัดบุรีรัมย์ ปราสาทหินแห่งนี้มีประวัติศาสตร์อันยาวนานที่ให้เราต้องค้นหา เขาว่ากันว่าปราสาทแห่งนี้เป็นเทวาลัยไร้นาม ปราสาทหินแห่งนี้สร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด และมีอายุไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน ปี ปราสาทแห่งนี้มีนามว่าปราสาทหินเมืองต่ำ จะมีความสวยงามมากน้อยแค่ไหน ติดตามชมได้เลยครับ สวัสดีครับวันนี้ครับผมพบกับผมชวนGUจังนะครับ วันนี้นะครับ อ่าชวนGUจังครับจะพาเพื่อนๆครับไปเที่ยวที่พนมรุ้งนะครับว่าอ่าช่วงหน้าฝนจะเป็นยังไงนะครับ วันนี้ครับผมก็จะมากับพี่โม่งครับวันนี้ผมก็มาอยู่ที่อ่า ก๋วยเตี๋ยวโจอี้นะครับ อยู่ที่ประพลชัยนะครับ เดี๋ยวเราไปหาอะไรทานกันก่อนเนาะก่อนที่จะเดินทางครับผมไป
ครับ ไม่สั่งพิเศษเหมือนกัน
ครับครับ
ไม่รีบไม่รีบอ๋อ อูมามิ ก๋วยเตี๋ยวหมูกรอบนะครับ
น่ากินมากเลย
อูมามินัวนัว
พี่โม่งเคยมากินที่นี่ยัง
เคยครับแต่ไม่เคยกินหมูกรอบเคยกินแต่เป็ด
อ๋อพี่สั่งอะไรอ่ะ
หมูกรอบ
เหมือนกันเลยหมูกรอบเส้นอะไรอ่ะ
มีขาว
มีขาวนะครับ
เออหอมหอ
ไปโฟกัสให้ นี่แล้วที่นี่เป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดโจอี้เนาะ แต่เคยกินแล้วแหละเมื่อตอนอุ่นน้ำมาแล้ว เมื่อประมาณสัก สี่ห้าปีที่แล้วอ่ะ แล้วเนี่ยเพิ่งมากินหมูลองมากินหมูกรอบดูนะว่าอร่อยแค่ไหนนะครับ เป็นไงพี่ม่ง
เหลืออะไรก็แปด
อร่อยปะ
อร่อย
เหลืออะไรก็แพ้ ใช่ ตอนต้นคลิปนะครับผมบอกกับเพื่อนๆว่าผมจะไปเที่ยวที่พนมรุ้งนะครับพอดีว่าพี่โม่งแกบอกว่าให้ไปเที่ยวที่ปราสาทหินเมืองต่ำก่อนนะครับ เมื่อผมกับพี่โม่งได้ทานอาหารเรียบร้อยเพื่อเติมพลังในการเดินทางก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมช่องชวนGUจังนะครับ เอาละไปกันเลยครับ Let's go การเดินทางในครั้งนี้ผมจะเริ่มจากตัวเมืองบุรีรัมย์ไปยังจุดหมายปราสาทหินเมืองต่ำระยะทางการเดินทางประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตร และใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงกับอีก หก นาทีโดยประมาณ ตอนนี้นะครับเราก็เข้าสู่หมู่บ้านบ้านบุนะครับ ก็มุ่งหน้าไปได้ทั้งพนมรุ้งแล้วก็ปราสาทเมืองต่ำนะครับ ช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ ก็ต้นไม้แล้วก็ท้องทุ่งนะครับ ก็เขียวขจีครับ ท้องฟ้าปลอดโปร่งมากวันนี้ แต่บอกเลยว่ามันร้อนนะครับ ถือว่าวันนี้นะครับ ท้องฟ้าไม่ค่อยมีครับ เปิดโล่งเลยครับผม ถ้ามาก็ให้เตรียมน้ำเตรียม อ่า เสบียงไว้หน่อยนะครับผม เพราะว่าการเดินทางก็ อ่า มันก็ค่อนข้างที่จะไกลเนาะ อ่า ตอนนี้ครับเราก็เห็นภูเขาภู ตอนนี้ครับเราก็เห็นภูเขาพนมรุ้งแล้วนะครับ แหม บรรยากาศโคตรได้นะครับ แต่เดี๋ยวจะไป อ่า เกือบใกล้ถึงทางไปพนมรุ้ง เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายมือนะครับ ก็จะเข้าทางปราสาทหินเมืองต่ำครับ ก็เดินทางประมาณสัก หก กิโลเมตรนะครับ ห้าถึงหก กิโลเมตรนะครับ ตอนนี้ก็ชมวิวกันไปก่อนครับตอนนี้นะครับเราก็มาถึงทางแยกนะครับ ที่ถ้าไปตรงนะครับก็จะเป็นปราสาทหินพนมรุ้งนะครับ แต่ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะเป็นปราสาทหินเมืองต่ำนะครับ เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปปราสาทหินเมืองต่ำกันก่อนนะครับ โอเคครับ เลี้ยวไปเลยครับผม โอเคครับ ตอนนี้ครับเขาก็กำลังปรับปรุงทางนะครับ แล้วก็ใส่ท่อวางท่อกันนะครับ ก็ถ้าทำเสร็จผมว่าถนนแถวนี้สวยเลยนะ ผมชอบบรรยากาศแถวนี้มากเลย เพราะว่าผมเคยมาตอนช่วงที่ผมเคยทำอีเวนต์นะครับ ก็บรรยากาศโคตรดีนะครับ ช่วงหน้าฝนแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ ก็เป็นทางที่ผมว่าดีอ่ะ เออ แล้วก็ดูรอบดูวิวสิ เขียวขจีเชียวนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ครับเราก็ไป อ่า ประมาณสัก ห้าถึงหก กิโลนะครับ ก็ใกล้จะถึง ก็จะถึงปราสาทเมืองต่ำนะครับ วิวข้างทางนี่ผมโคตรชอบนะครับ ก็ผมลืมบอกไปนะครับ ผมก็ อ่าพี่โม่งนะครับ แกก็จะมาเที่ยวกับผมนะครับ ผมลืมบอกเพื่อนๆไปนะครับ เอาล่ะ ตอนนี้ครับ ถึงใกล้ถึงอุทยานกันแล้วครับผม อ่า ตอนนี้ครับก็มาถึงแล้วครับผม โอ้โหต้นตาลยังสวยอ่ะ ถ้าเราขี่รถเข้าไปนะครับ เราก็จะเห็นด้านซ้ายมือครับ ก็จะเป็นสระที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ของปราสาทแห่งนี้เลยก็ว่าได้นะครับ สระแห่งนี้นะครับ คนสมัยก่อนนะครับ เขาจะเรียกว่าบารายนะครับ หรือทะเลเมืองต่ำนะครับ บารายเมืองต่ำแห่งนี้มีความกว้าง ห้าร้อยสิบ เมตร และความยาวถึง หนึ่งพันเก้าสิบ เมตร ความลึกประมาณ สามถึงสี่ เมตรเลยทีเดียว บารายแห่งนี้ยังสร้างบันไดด้วยศิลาแลง ห้า ขั้น เป็นทางลงมายังบารายแห่งนี้ บรรยากาศโดยรอบก็ถือว่าอากาศกำลังดีเลยครับ แต่บอกเลยว่าสระแห่งนี้ใหญ่สุดๆไปเลย ปราสาทหินเมืองต่ำ ตั้งอยู่บ้านโคกเมือง ตำบลจระเข้มาก อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ถ้าชอบคลิปการผจญภัยหรือการท่องเที่ยวสไตล์ผมนะครับ ชวนGUจังก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่องผมด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงที่อุทยานประวัติศาสตร์แห่งนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมเอารถไปจอดก่อนนะครับ ก็ด้านในนะครับก็จะมีอ่าจุดบริการลูกค้านะครับ แล้วก็มีร้านค้าต่างๆนะครับ จำหน่ายทั้งอาหารและของที่ระลึกด้วยนะครับ โอเคครับ จุดแรกนะครับ เราจะมาเริ่มที่ปราสาทเมืองต่ำก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปพนมรุ้งนะครับ ว่าที่นี่นะครับมีความจุดน่าสนใจยังไงนะครับ ก็พอดีตอนแรกผมคุยกับพี่โมงแล้วว่าจะขึ้นพนมรุ้งเลยนะครับ ปราสาทหินพนมรุ้งเลย แต่พี่โมงว่าให้มาขึ้นที่ปราสาทเมืองต่ำก่อน แล้วค่อยไปที่ปราสาทอ่าพนมรุ้งนะครับ ผม ตอนนี้ครับเดี๋ยวเราหาอะไรกินก่อนนะครับ เมื่อกี้เรากินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องหาเครื่องดื่มกินหน่อยนะครับ เป็นน่าจะเป็นพวกกาแฟกาแฟเครื่องดื่มนะครับผม ตอนนี้ผมก็มาถึงอุทยานแล้วนะครับ นี่ครับบรรยากาศก็ประมาณนี้ วันนี้ถือว่าแดดจัดอยู่นะ แต่เช้าเลยนะครับ ถือว่าร้อนนะครับ เดี๋ยวไม่แน่ใจว่าตอนบ่ายจะมีฝนตกไหมครับผม ตอนนี้ครับผมสองคนพี่โม่งก็มาเจออ่าร้านนะครับ ที่ขายเครื่องดื่มครับ ก็อ่าพี่โม่งแกสั่งเป็นกาแฟเฉาก๊วยนะครับ ผมก็เลยสั่งไปตามแกครับไม่รู้ว่าจะเป็นรสชาติแบบไหนนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม เห็นแม่ค้าทำแล้วแหมดูท่าน่าจะอร่อยครับ ขอบคุณครับ ตอนนี้ครับเราก็ได้ กาแฟ เฉาก๊วยนะครับ ก็ดูก่อนว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ ขอบคุณครับผม อันนี้จะเป็นกาแฟเฉาก๊วยนมสดครับ เสียงจะดังหน่อยนะ เพราะว่าอยู่ด้านหลังรถ
ห้าบาท
ใช่ ยี่สิบห้าบาท ดูก่อนทุกคน กาแฟนะครับ กาแฟเฉาก๊วยด้วยนะครับ ราคาแค่ ยี่สิบห้า บาท ชอบตรงแพคเกจจิ้งเนี่ยแหละครับ ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับ ก่อนจะเข้าอุทยานนะครับ เราก็ไปซื้อตั๋วก่อนนะครับ เดี๋ยวพี่
ต้องรับเงินสด
ไม่มีสแกนใช่ไหมครับ เท่าไหร่ครับ
ถ้าไปพนมรุ้งด้วยคนละสามสิบบาท
อ๋อ รวมเลยใช่ไหมครับ นี่นะครับ ครับผม อ๋อ เกินสิบบาท โอเคครับ ขอบคุณครับ ตอนนี้ครับเราก็ได้บัตรเข้าอุทยานแล้วครับ ตั๋วเข้าอุทยานนะครับ ผมซื้อเป็นแบบเหมานะครับ ก็ประมาณตัวละ สามสิบ บาทนะครับ ไปได้สองสถานที่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปราสาทหินเมืองต่ำและพนมรุ้ง ตกสถานที่ละ สิบห้า บาท ถือว่าว้าวมาก ตอนนี้ผมกับพี่โม่งครับก็ได้เข้ามาอยู่ในอุทยานประวัติศาสตร์ อ่า ปราสาทหินพนม เอ้ย ปราสาทเมืองต่ำครับผม เดี๋ยวพนมรุ้งค่อยไปอีกที่หนึ่งครับผม เป็นไงพี่โม่ง บรรยากาศช่วงนี้ โอเคอยู่ไหมเนี่ยหน้าฝนเนาะ
โอเคโอเค
มันดูไม่แห้งอะ มันดูเขียวๆ มันดูแบบ
เนี่ย
ออกสว่าง
พื้นก็ชื้นๆหน่อย
ใช่ใช่
ช่ำๆแฉะ
นั่นแหละ ตอนนี้ระหว่างทางเขาก็ทำทางดีนะ แล้วก็เซอร์ไพรส์มากเลยคือตั๋ว ซื้อที่เดียวครับ แต่ไปได้สองสถานที่ ดูพี่โมงเดินก่อน โห ดูดิ
มีมีกีฬาสีด้วย
<laughs> มีกีฬาสีด้วยไปเชียร์ป่ะล่ะ
ข้างๆข้างๆเป็นโรงเรียนเป็นวัด
<laughs> ตอนนี้ครับเราก็มาถึงด้านใน นะครับ ดูดิทุกคน โห ยังสวยอะ บรรยากาศโคตรดี นอกมันเป็นช่วงหน้าฝนนะพี่โมง
เออมันไม่ร้อนมาก
แล้ว ใช่ครับ เมื่อกี้ก็เจอนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งนะครับ แล้วก็
กลัว
เด็กๆที่มาทัศนศึกษานะครับ
เห็นบอกว่าเด็กๆจะขึ้นพนมรุ้งต่อนะ
ผมว่าน่าจะใช่แหละ
เห็นคุย
แล้วตั๋วมันถูกมากอะไรครับ ใหญ่มากๆเลยนะครับ
ตัวปราสาทใหญ่นะ
เห็นไหมครับทุกคน ก็ยังสมบูรณ์อยู่นะครับ ที่ปราสาทหินอ่าเมืองต่ำนะครับ โอ้ผมจะพูดถึงพนมรุ้งตลอดเวลาเลย
แต่ แต่ จังหวัดนักท่องเที่ยวเขาจะชินกับพนมรุ้ง
ใช่ครับ จริงๆแล้วครับใน บุรีรัมย์นะเขาบอกว่าเป็น อ่า มีภูเขาไฟมากที่สุดในประเทศอีกที่หนึ่งเลยนะครับ
แล้วก็ปราสาทหินไม่ได้มีแค่ เมืองต่ำกับพนมรุ้งนะบุรีรัมย์ใช่ไหม
ใช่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 
ที่ไหนมีอะไรอีก
มีปราสาทหินปลายบัตร
อ่าไปบัตร
ตัวเนี้ยผมก็อยากจะไปดูเหมือนกันว่าเมื่อก่อนน่ะ อ่าปลายบัตรเป็นปราสาทหินเล็กๆนะครับ แล้วก็ ได้ยินว่าเขาบูรณะใหม่แล้วนะครับ โอ้
โอ้ยังไม่ออกจากประตูเลย
ดูสิ ก็สวยงามตามท้องเรื่อง <laughs> ใช่สะอาดด้วยนะครับ
สะอาดด้วย
นี่ครับบันไดที่ผมบอกมันจะเป็นประมาณนี้ การลงก็จะใช้การ เนี่ยครับขา ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต้องขึ้นต้องระวังด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึง ตรง ท้ายสุดของตัวปราสาท เมืองต่ำแล้วนะครับ พี่โมงวันนี้ว่าจะรอจะฝนตกปะ ไม่ตกใช่ไหม แต่ทำไมแดดมันแบบ จ้าเสียเหลือเกิน บรรยากาศก็ จะเป็นประมาณนี้นะครับ วันนี้ครับฟ้าใสมาก แล้วก็ไม่ไม่มีอะไรบดบังแดดเลย ที่สุดของแจ้ <laughs> ความร้อนนะ
ยังไง เอาเรื่องอยู่นะใหญ่อยู่นะ
<laughs> ใช่ แต่ถ้าอีกที่หนึ่งก็เป็นใหญ่ไม่แพ้กันก็คือ อ่า ที่โคราช
พี่ไม้
ถูก
ปราสาทพี่ไม้
พี่ไม้ ก็ไม่ไกลนะ ถ้าขี่รถจากไปจากตัวเมืองบุรีรัมย์
แต่แต่ของพี่ไม้อ่ะเป็นเป็นปราสาทหินที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะ
ใช่
อืม
นั่นแหละ โอ้ยผมเคยเดินอยู่ครั้งหนึ่งก็ หอบหืดเหมือนกัน
หอบหอบทุกหอบใหญ่ไม่ใหญ่เราก็หอบ
<laughs> ใช่
เราเราก็เดินอ้อมอ้อมตรงนี้นะ ใช่ไหม
พี่มันมันต้องอยู่ข้างในเดี๋ย
อ้าวเนี่ยไม่ใช่ทางเดินเหรอ
อันนี้จะเป็นด้านนอกแล้ว
ก็ก็ใช่ไง
ไม่ไม่หมายถึงว่ามันจะเข้าตัวปราสาท
กลับทางเดิม เข้าทางเดิม
ใช่เนี่ยมันต้องเดินเลาะนี่เลาะกำแพงนี่ไป
ก็นี่ไงเข้าประตูนี้ได้ไหมนี่นี่เข้าประตูนี้
ดู
งั้นเข้าที่ใหม่ดิ
มันก็โผล่มาตรงที่เดิม
เหรอ
ใช่ครับ ตอนนี้เริ่มเริ่มเป็นเกมมาริโอแล้ว
ไม่ใช่อ่าใช่
<laughs> ใช่ แต่ก็ถือว่าเขาทำพื้นที่ได้สะอาดสะอ้านมากนะครับ การตัดหญ้าตัดอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ งามอยู่
เป็นคนสมัยก่อนเขาทำ
อืม พี่มองว่าคนสมัยก่อนเขาเขาใช้อะไรยกยกหินยกอะไรเงี้ยมา
หลักการเดียวกันกับพีระมิด
จริงเหรอ
อาจจะใกล้เคียงกันเทคโนโลยีอาจจะคล้ายๆกัน
อืม
เพราะว่าหินมันใหญ่ๆมันเหมือนกัน
ใช่ครับ
ใช่
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ชอบมาเที่ยวประวัติศาสตร์นะครับ ที่นี่ก็ อ่าไม่แพ้ที่อื่นเลยนะครับ ก็มีให้เราได้ดูได้ศึกษานะครับ อ่าเกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะครับปราสาทหินนะครับว่า เมื่อก่อนใครเป็นคนสร้างอะไรเงี้ยครับ ก็สามารถศึกษาหรือเข้ามาดูตัวจริงได้ ก็ถือว่าบรรยากาศตรงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ครับ เห็นปะจะมี คูน้ำอยู่สี่ทิศนะครับ ก็จะมีจุดไฮไลท์นะครับ ก็จะมีต้นไทรฝั่งนู้นนะครับ อุ้ย <laughs> กาแฟมันยังกินไม่หมดเลย ก็ถือว่าอร่อยนะ ผมลืมบอกไว้ว่า กาแฟ อ่าเฉาก๊วยนะครับ อร่อยอยู่นะครับ ถ้ามาก็ มาอุดหนุนครับ กับพ่อค้าแม่ค้าที่นี่ได้นะครับ ตอนนี้พี่ชายผมเริ่ม แดดเริ่มกินแล้ว นี่ครับ เป็นไง มุมนี้ สวยวะล่ะ ก็ที่นี่นะครับเขาก็จะมีกิจกรรมทุกปีนะ จะมีการแสดงนะครับ อยู่ที่ปราสาทเมืองต่ำนะครับ งานประเพณีเมืองต่ำจัดขึ้นทุกปีในเดือนมีนาคม โดยมีการแสดงแสงสีเสียงสุดยิ่งใหญ่ตระการตา พร้อมพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การร่ายรำบวงสรวง และมีการจัดตลาดโบราณเมืองต่ำอีกด้วย ตอนนี้ครับเราก็มาถึงจุดไฮไลท์แล้วนะครับ ก็เป็นต้นไทรนะครับ และดูเก่าแก่มาก ถ้าใครสนใจก็มาถ่ายรูปตรงนี้ได้นะครับ ผมว่าสวยดี ตอนนี้นะครับผมก็เดินมาดูรอบๆบริเวณของปราสาทหินเมืองต่ำนะครับ ก็ถือว่าสวยแล้วก็ขลังมากเลยครับ ดูสินะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ตรงอ่าที่เป็นสระมีอยู่สี่สระนะครับ ก็ถือว่าสวยงามมากแล้วก็ เมื่อกี้เห็นต้นไม้ปะสวยมากนะครับ เดี๋ยวเราเดินมาดูรอบๆนะครับว่าบรรยากาศนะครับ แล้วก็สถานที่ประวัติศาสตร์แห่งนี้นะครับ ว่าสวยงามนะครับ แล้วก็มาดูเดี๋ยวว่าเขามีอะไรให้เราได้ดูบ้างนะครับ ก็ตรงนี้นะครับเป็นตัวอ่าเหมือนตัวหางของพญานาคนะครับ เหมือนหางของพญานาคนะครับ แต่เขาเขียนว่าห้ามนั่งเนาะถ้าใครมาก็อ่าห้ามนั่งนะครับ ผมดังนั้นมันจะเสียหายนะครับ เพราะว่าของพวกนี้เขาอยู่มานานมากนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนว่าเขาเรียกว่าสระอะไรเอ่ยอ๋อสระน้ำสี่สระล้อมรอบ ล้อมรอบระเบียงนะครับเรียกระเบียงคดนะครับ มีลักษณะเป็นรูปตัว L อ๋อ ถ้าเรามองมุมสูงครับ เขาก็จะเป็นรูปตัว L นะครับ ดูดิ สมัยก่อนทำได้ไง ข้างในก็ที่ผมเข้าไปนะครับ ก็จะมีพวกปราง ในตัวปราสาทหินเมืองต่ำมีปรางห้าองค์สร้างอยู่บนฐานเดียวกัน ก่อด้วยศิลาแลง ล้อมรอบด้วยกำแพงสองชั้น กำแพงชั้นในก่อด้วยหินทรายเป็นห้องแคบๆ ยาวต่อเนื่องกันเป็นรูปสี่เหลี่ยม เรียกว่าระเบียงคด กำแพงชั้นนอกเป็นกำแพงศิลาแลง กำแพงชั้นที่สองนั้นมีซุ้มประตูก่อด้วยหินทรายอยู่ในแนวตั้งตรงกันทั้งสี่ด้าน มีอายุไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน ปี ศาสนสถานแห่งนี้ถูกทิ้งร้างไปในช่วงหนึ่ง เป็นเวลายาวนานโดยเฉพาะหลังจากที่อาณาจักรกัมพูชาเสื่อมถอยในปลายพุทธศตวรรษที่ สิบแปด ปราสาทแห่งนี้สันนิษฐานว่าถูกสร้างขึ้นก่อนปราสาทหินพนมรุ้ง ต้นมะม่วงไหมใบเหมือนมะม่วงแต่ต้นมันใหญ่มากเลยนะโอ้
พญานาคนี่นะ
ใช่
ยังไงมีป้าย
ครับ
ต้นทาแป้ง
ต้นอะไร
โอ้ห้ามทาแป้ง
อ๋อ ถ้าใครมานะครับก็ เขาเขียนไว้นะครับว่าห้ามทาแป้งนะครับ
แสดงว่ามีคนเคยทำ
หาหวย
อ่ามีคนเคยทำ นี่ด่างหมดแล้วนี่เป็นฝ้าหมดแล้ว
โอ้โห
เขาเลยห้าม
อันนี้เขาเรียกต้นอะไร ต้นมะม่วงไหมพี่ เหมือนต้นมะม่วงมากเลย
เหมือนเลย
เฟลเลย คนหาหวยเฟลเลย
อ่าเอาเสียมไล่
<laughs> มาเสียงไร
ห้ามก็เขาห้ามก็มา ทา
แต่ถามว่าสูงไหมที่พนมรุ้งผมว่าสูงอยู่นะ ในสมัยยุคนั้นนะ เป็น อ่า เขาเรียกว่านะ เป็นภูเขาไฟ ที่ดับแล้วนะครับ แล้ว
เอาจริงเหรอไม่ใช่พนมรุ้งเหรอ
พนมรุ้งครับ พนมรุ้งผมกำลังพูดถึงพนมรุ้ง
อ่า อ่า
ใช่ครับ แล้วก็ อ่า คนสมัยก่อนเนาะ กษัตริย์สมัยก่อนก็เลย สร้าง เขาถือว่าเป็น หุบเขาไกรลาศ ครับ ตอนนี้ครับยิ่งสายนะครับ ก็นักท่องเที่ยวหรือ อ่า คนที่มาเที่ยวที่นี่ครับ ก็เริ่มเยอะมากขึ้นนะครับ นี่ผมมาถึงตอนช่วงนี้ เอ้ย ตอนที่ผมมาเนี่ย ก็ประมาณช่วง อ่า แปดโมง เก้าโมงนะครับ ตอนนี้นะ อ่า นักท่องเที่ยวก็เริ่มเข้ามานะครับ เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับผม ตอนแรกผมคิดว่าจะไม่มีคนซะแล้ว แต่ก็ ในสายคนก็เริ่มเข้ามาครับ เมื่อกี้ก็เจอพี่ๆครับที่เขาไปถ่ายรูปหน้า ข้างหน้าเขาก็มาจากจังหวัดสระแก้วครับผม โอเคครับ ตอนนี้ครับเดี๋ยวผมจะมุ่งหน้าไปพนมรุ้งต่อนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมชวนGUจังนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับผมยังไงก็อย่าลืมติดตามนะครับอีก อี พี หนึ่งนะครับผมที่เราจะไปปราสาทหินพนมรุ้งนะครับ ว่าจะสนุกแค่ไหน รอติดตามชมได้เลยครับ วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ